ก็เป็นเกี่ยวกับเด็กเหมือนกันจ้าสำหรับละครเรื่องนี้ที่สร้างชื่อเสียงให้กับวันเฉลิม
อ่า
น้องยอร์ชกับน้องแม็คนั่นเองนะคะ
ดังมาก
น้องยอร์ชน้องแม็คดังมากจริง แจงบอกว่าพยายามปรับตัวแบ่งเวลาเผยมีเพื่อนคอยช่วย เพราะน้องทั้งสองเนี่ยยังอยู่ในวัยเรียนใช่ไหมแล้วต้องมาทำงานด้วยเนี่ยแล้วก็ฝีไม้ลายมือในการแสดงละครเรื่องนี้เนี่ยโอ้โหมัดใจคนดู
เออ
มากๆเลยทีเดียว
ค่ะ
ร้องเพลงก็เก่งนะสองคนนี้
เขาร้องเองด้วยในภาพยนตร์ในละครที่เขาเล่นเขาร้องเอง
นี่ไง คนแรกที่รักคนแรกที่ลืมตานี่สองรุ่นนี้ก็ดังมากๆเลยนะคะมาดูซิว่าเขาต้องทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยแล้วไม่ค่อยมีเวลาไปเนี่ยมีเพื่อนช่วยในการเรียนแบบไหนแล้วก็วันเด็กปีนี้เขาอยากจะได้อะไรบ้างไปฟังจากปากน้องทั้งสองเลยค่ะ
เออ เอ อ
วันเด็ก
ครับ
มีแผนจะทำอะไรตั้งใจจะทำอะไรไหมคะเป็นพิเศษ
ก็ ไม่รู้เหมือนกันครับเดี๋ยวก็ตั้งใจทำงานอย่างเดียวเลยครับ
ค่ะแล้วพอมาทำงานในวงการบันเทิงรู้สึกว่าชีวิตเราแตกต่างไปจากเพื่อนๆยังไงบ้าง
ก็ มีแฟนคลับครับ
อืมค่ะ
ชอบไหมคะ
ก็ชอบครับ ครับ
แล้วอย่างเวลาเรามาทำงานในวงการบันเทิงแล้วเรื่องเรียนนะครับเราแบ่งเวลาให้ยังไงบ้าง
ก็จะมีเพื่อนๆจดงานไว้ให้ครับวันที่เราไม่มาอย่างนี้ครับ
ค่ะ
ก็จะมาบอกว่าอันนี้งานนี้เราจะมีอย่างนี้แล้วก็ เขาก็จะให้เราทำเราก็จะทำ
งั้นแสดงว่าน้องยอยก็ต้องขยันมากกว่าเพื่อนคนอื่นๆใช่ไหมคะ
ครับต้องเรียนหนักมากกว่าเพื่อนครับ
คุณเรียนไม่ทันไหม
ก็ เป็นบางครั้งครับก็กลัวเหมือนกัน
แล้วน้องน้องยอร์ชอยากได้ของขวัญวันเด็ก พิเศษจากแฟนคลับบ้างไหม
ก็ได้หมดเลยครับถ้าเกิดใครให้แล้วก็รำ
น้องแม็คนะคะอยากได้ของขวัญวันเด็กอะไรไหม
ก็ ถ้าเกิดแม่ให้อันไหนก็เอาอันนั้นนะ
ไม่
ขอให้ได้ก็พอ
พิเศษ
ของขวัญวันเด็กปีนี้ ของขวัญอะไร
รู้แล้วครับกตัญญู รู้หน้าที่เป็นเด็กดี
รู้หน้าที่เป็นเด็กดี มีวินัยสร้างไทยมั่นคง
มีวินัยสร้างไทยให้มั่นคงครับ